เรื่องทดลองศีล เรื่องนี้มีอยู่ว่า เมื่อปุโรหิตของพระเจ้าพาราณสี จะทดลองศีลให้เห็นว่า ดีกว่าสิ่งอื่นหรืออย่างไร จึงไปหยิบเงินจากแผ่นกระดานนับเงินของหลวง ถึงสามวัน เจ้าหน้าที่จึงจับว่าเป็นโจรแล้วก็นำไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน ปุโรหิตก็ได้กราบทูลพระเจ้าแผ่นดินว่าศีลเป็นคุณสมบัติอันดีงาม เป็นคุณสมบัติอันเยี่ยมยอดในโลก ขอพระองค์จงทอดพระเนตรนาคอันมีพิษ ซึ่งไม่ทำร้ายคน ด้วยถือว่าตนมีศีลเถิด กราบทูลแล้ว <coughs> ก็ทูลลาออกไปบวช ในเวลาเดินทางจากพระนคร ปุโรหิตได้ไปพบเหยี่ยวตัวหนึ่ง คาบเอา ก้อนเนื้อบินมา มีพวกนกอื่นๆล้อมรุมตีเพื่อแย่งก้อนเนื้อนั้น เหยี่ยวสู้ไม่ได้ ก็ทิ้งก้อนเนื้อนั้นเสีย นกพวกนั้นก็คาบออกไป สุดแต่ตัวใดคาบออกไปตัวนั้นก็จะถูก ตัวอื่นๆรุมจิกตีอยู่ร่ำไป จนต้องทิ้งก้อนเนื้อทุกตัวไป ปุโรหิตจึงคิดว่า กามคุณก็เปรียบเหมือนกับก้อนเนื้อ เมื่อผู้ใดยึดถือไว้ผู้นั้นต้องได้รับทุกข์ตลอดไป เมื่อผู้ใดละเสียก็จะได้รับความสุข เมื่อคิดดังนี้แล้วจึงกล่าวต่อไปว่า พวกนกตะกลุ่มในโลกได้พากันมาล้อมจิกเหยี่ยว อันคาบเนื้อหน่อยหนึ่งล่ำไป แต่นกที่ไม่มีอะไร ย่อมไม่ถูกพวกนกตะกลุ่มล้อมจิก ดังนี้แล้วก็เดินทางต่อไป ในเวลาเย็น ได้ไปพักอาศัยนอนอยู่ในเรือนริมทางแห่งหนึ่ง ในบ้านนั้นมีทาสีคนหนึ่งชื่อว่า นางปิงคีลา ได้นัดผู้ชายไว้คนหนึ่งให้เข้ามาหาในเวลากลางคืน แล้วก็ได้นั่งคอยผู้ชายคนนั้น จนกระทั่งจวนสว่างจึงเข้านอน ด้วยความหมดหวังว่าชายคนนั้นจะไม่มาแน่แล้ว ปุโรหิตสังเกตเห็นเหตุนี้จึงถือเป็นอารมณ์ว่า ความหวังในทางกิเลสย่อมเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ส่วนความไม่มีหวังย่อมเป็นเหตุให้เกิดสุข ผู้ใดมีความหวังย่อมหลับเป็นสุขและความหวังซึ่งเป็นผลสำเร็จในทางดีก็ย่อมเป็นสุขเหมือนกับนางปิงคิลา ได้ทำความหวังจนไม่ให้เป็นความหวังแล้วจึงหลับเป็นสุขได้ดังนี้ รุ่งเช้า <coughs> ขึ้น ปุโรหิตนั้นก็จึงออกไปสู่ป่าได้เห็นฤาษีตนหนึ่งนั่งเจริญธรรม อยู่ในป่าด้วยกิริยาอันเป็นสุขจึงคิดว่า ความสุข ที่จะดียิ่งขึ้นไปกว่าความสุขในฌาน ย่อมไม่มีในโลกนี้และโลกหน้า ไม่มีสิ่งใดที่จะดียิ่งกว่าสมาธิ ในโลกนี้และโลกหน้าเพราะเหตุว่าผู้มีใจเป็นสมาธิย่อมไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น แล้วก็บวชเป็นฤาษีบำเพ็ญให้เกิดฌานสมาบัติอยู่ในสถานที่นั้น มาชาติสุดท้าย ฤาษีนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าการครองฆราวาสนั้นเปรียบเหมือนกับเหยี่ยว ที่คาบก้อนเนื้อฉะนั้น ต่อไปก็เรื่อง แม่กาเลี้ยงลูกนกดูเบา ครั้งหนึ่งพระเจ้า พาราณสีชอบดำรัสมาก มีอำนาจอำมาตย์ผู้หนึ่งคิดหาอุบาย ที่จะให้ท้าวเธอ ดำรัสหรือพูดนะน้อยลง อยู่มาวันหนึ่งเมื่อท้าวเธอประทับ ใต้ต้นมะม่วงก็มีกาตัวหนึ่ง ซึ่งทำรังใต้ต้นมะม่วงนั้น ได้เลี้ยงลูกนกดูว่าวโดยเข้าใจว่าเป็นลูกของตัวมาหลายเวลา จนกระทั่งได้ยินเสียงนกดูว่าวร้องจึงรู้ว่าอ๋อไม่ใช่ลูกของตัวเอง จึงตีลูกนกดูว่าวตกลงมาต่อหน้าพระที่นั่ง เมื่อท้าวเธอ ทรงเห็นจึงตรัสถามสาเหตุแก่อมาตย์ อมาตย์จึงกราบทูลว่า นกดูว่าวนี้ชลอย กาจะเลี้ยงไว้ด้วยเข้าใจว่าเป็นลูกของตัว ครั้นนกดูว่าวร้องขึ้นจึงรู้ว่าไม่ใช่ลูกของตัวจึง ถูกตีตกลงมาตาย ผู้ใดพูดไม่รู้จักเวลา ผู้นั้นย่อมถูกกำจัดอุปมาดังนกลูกนกดูว่าวนี้ เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาควรรักษาวาจาของตน ทั้งในเวลาที่ควรพูดและไม่ควรพูด อย่าพูดให้เกินประมาณแม้ในคนที่เสมอกันกับตน ด้วยว่าผู้มีปัญญาคาดเห็นเหตุผลประจักษ์แล้ว เจรจาแต่ในเวลาอันสมควรย่อมจับผิดของศัตรูได้ เหมือนพญาครุฑจับนาคฉะนั้น พระเจ้าพาราณสีได้ทรงสดับก็รู้สึกพระองค์ ไม่ตัดมากปากกล้าอีกต่อไป ทั้งได้พระราชทานรางวัลแก่อำมาตย์ผู้เตือนสติเป็นอันมาก มาชาติสุดท้าย ลูกนกดูว่าวได้มาเกิดเป็นพระโกกา โกกาลิกส่วนอำมาตย์ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า ในเรื่องนี้สอนให้ ประพฤติตนให้ดีทางวาจาคือพูดในสิ่งที่ควรพูดอย่าพูดให้มากเพราะจะเป็นอันตรายแก่ตนเองได้ เรื่องต่อไปเรื่อง ปุโรหิตพาลหาเรื่องพวกเกวียน กล่าวคือครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ครั้งนั้นมีเรื่องปุโรหิตนะ มีเรื่องกับพวกเกวียน แต่ครั้นพระเจ้าพาราณสี รับสั่งให้พวกเกวียนเข้าเฝ้า แล้วไม่ทรงไต่สวนให้ประจักษ์ได้ปรับพวกเกวียนเป็นเงิน หนึ่งพัน กหาปณะ โดยรับสั่งว่าบังอาจตีหน้าผากปุโรหิตของพระองค์ ในขณะนั้นอำมาตย์สำหรับวินิจฉัยคนหนึ่งได้กราบทูลขึ้นว่า คนบางคนตีตนเองแล้วหาผู้อื่นตีก็มี เพราะฉะนั้นการที่พระองค์ไม่ทรงวินิจฉัยให้ถ่องแท้ ด่วนลงโทษเขาเช่นนี้ไม่สมควร ข้าแต่พระมหากษัตริย์ พระองค์ต้องใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำ เมื่อยังไม่ได้ใคร่ครวญให้ดีก่อนก็ไม่ควรทำ ยศและสรรเสริญ ย่อมเจริญแก่พระราชาดังนี้ ครั้นพระราพระเจ้าพาราณสีได้ทรงสดับถ้อยคำของอามาตย์นี้แล้ว โทษนั้นก็ตกอยู่กับปุโรหิตเอง มาชาติสุดท้ายปุโรหิตก็ได้มาเกิดเป็นปุโรหิตอีกส่วนอมาตย์ผู้นิสัยได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าคนโกงย่อมได้รับโทษแห่งการโกงนั้นด้วยตนเองเสมอ ต่อไปเรื่องโกหกอย่างโง่โง่ ในครั้งหนึ่งมีพระราชกุมารองค์หนึ่งกับพระพระชายา เดินทางมาพบนายพรานคนหนึ่ง นายพรานได้ถวายเหี้ยย่างตัวหนึ่ง ในระหว่างทาง พระชายาทรงหิ้วเนื้อย่าง ตามพระสวามีไป เหี้ยย่างนั้นเป็นเนื้อย่างเมื่อ ไปพบสระจึงแวะเข้าไปพัก พระชายาได้แขวนเหี้ยไว้แล้วก็ลงไปในสระ ส่วนฝ่ายพระสวามีได้เสวยเหี้ยจนหมดตัว แล้วก็จับปลายหางเหี้ยประทับ นั่งเบือนพระพักอยู่ เมื่อพระชายาเสด็จมาถึงจึงตรัสบอกว่าเหี้ยนี้วิ่งหนีเข้าจอมปลวกไปเสียแล้ว เราวิ่งตามจับได้แต่หาง พระชายาก็ตอบว่าเมื่อเหี้ยย่างหนีไปได้แล้วก็หมดแล้วไป ขอเชิญพระองค์ดื่มน้ำและเสด็จต่อไปเถิด แล้วทั้งสองก็ได้เสด็จต่อไปจนกระทั่ง ได้ราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระสามีได้ทรงตั้ง ให้เป็นอัครมเหสีแต่ไม่ทรงยกย่อง พระราชทานสิ่งใดแก่พระนางเลย อยู่มาวันหนึ่งอำมาตย์พิจารณาเห็นว่า พระราชาควรพระราชทานซึ่งทรัพย์ยศบริวารแก่พระอัครมเหสี ให้สมกับคุณความดีที่ได้ไปตกทุกข์ได้ยากด้วยกัน ครั้นคิดดังนี้แล้ว จึงเข้าไปเฝ้าต่อพระราชา กราบทูล พระอัครมเหสีหน้าพระที่นั่งว่าข้าแต่พระแม่เจ้าเหตุไรพระแม่เจ้าจึงไม่พระราชทานสิ่งใดแก่พวกข้าพระองค์ผู้เป็นข้าเฝ้าบ้างเลย พระอัครมเหสีตรัสตอบว่าข้าพเจ้าเองก็ยังไม่ได้รับพระราชทานสิ่งใดจากพระราชาเลย จะมีสิ่งใดให้แก่พวกท่านเล่า ในเวลาเสด็จมาจากป่าพระองค์ยังเสวยเหี้ยย่างแต่เพียงพระองค์เดียว มหามาตย์จึงกราบทูลว่าเรื่องนี้เห็นจะไม่จริงพระนางตอบว่าเรื่องนี้เท็จจริงอย่างไรย่อมปรากฏแก่ข้าพเจ้ากับพระราชาเท่านั้น ข้าแต่พระองค์ หม่อมฉันทราบดีว่าพระองค์ไม่ใยดีต่อหม่อมฉันเลย ครั้งเมื่อพระองค์ทรงพระภูษาผ้าเปลือกไม้ สวมฉลองพระองค์ทรงเหน็บพระแสงขันเสด็จในป่าเหี้ยย่างยังหนีจากกิ่งไม้ได้ดังนี้ มหาอมาตย์จึงกราบทูลต่อไปว่าเมื่อพระแม่เจ้าไม่เป็นที่พอพระราชฤทัยของพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ก็เป็นอันไม่มีความสุขด้วยกันทั้งสองฝ่าย พระแม่เจ้าจะประทับอยู่ในวังทำไม ธรรมดาคนเราควรอ่อนน้อมต่อคนที่อ่อนน้อมต่อตน ควรคบกับคนที่สมัครจะคบกับตน ไม่ควรทำความเจริญให้แก่คนที่มุ่งความพินาศให้แก่ตน ไม่ควรคบกับคนที่ไม่สมัครจะคบตน ควรหย่ากับคนที่เขาจะหย่าไม่ควรทำเสน่หารักใคร่กับคนที่เบื่อหน่ายตน ตรงใจใครเปล่าเนี่ย ธรรมดานก เมื่อเห็นว่า นกต้นไม้ที่สิ้นผลแล้วย่อมไปสู่ต้นอื่นชั้นใด คนเราเมื่อทราบว่าข้างหนึ่งเขาสิ้นอะไรแล้วก็ควรไปผูกสมัครรักใคร่กับคนอื่นฉันนั้นเพราะโลกกว้างใหญ่พอที่จะหาผู้สมัครรักใคร่อีกได้ เมื่อพระเจ้าพาราณสีได้ทรงสดับก็ระลึกถึงคุณงามความดีของพระอัครมเหสี แล้วก็ให้ราชสมบัติแก่พระนาง และพระราชทานบำเหน็จแก่มหาอมาตย์ มาชาติสุดท้ายพระมหากษัตริย์กับพระอัครมเหสีก็ได้มาเกิดเป็น กุดุมพีสองสามีภรรยา ส่วนอำมาตย์ก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่า ภรรยาที่ดีย่อมไม่ถือโกรธสามี ถึงสามีจะทำให้น้อยใจสักเพียงใดก็ตาม เมื่อยังไม่ได้โอกาสเหมาะสู้นิ่งไว้ก่อน แล้วจึงจะพูดทีหลังจึงจะเป็นการดี ต่อไปก็เรื่องผลไม้มีรสหวาน ในสมัยพระราชาทรงตั้งอยู่ในธรรม ในครั้งหนึ่งพระเจ้าพาราณสีทรงปกครองประชาชนด้วยความชอบธรรมยิ่งนัก ได้ยินแต่เสียงคนสรรเสริญทั่วไป จึงทรงพระดำริว่า ในป่าหิมพานต์จะเป็นอย่างไรบ้าง จึงเสด็จไปในป่าจนกระทั่งถึงอาสมฤาษี และได้ตรงเข้าไปในอาสมนั้น ในเวลานั้นฤาษีได้นำผลไทรสุกมาจากป่า มีรสหวานให้พระราชาเสวย พระราชาเสวยแล้วจึงตรัสถามว่า เพราะเหตุใดผลไทรจึงมีรสหวานเหลือเกิน ฤาษีตอบว่าเห็นจะเป็นด้วยพระราชาครองครองราชสมบัติโดยธรรม จึงตรัสถามว่าในเวลาพระราชาดำรงราชสมบัติโดยไม่ชอบธรรม ผลไม้ไม่หวานหรือ ก็ฤาษีก็ถวายพระพรว่าเป็นอย่างนั้น พระราชาจึงลาพระฤาษีกลับโดยไม่ได้บอกว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ เมื่อเสด็จถึงพระนครแล้วจึงทรงทดลองถ้อยคำของฤาษี ดำรงราชสมบัติโดยไม่ชอบธรรม พอสมควรแล้วจึงเสด็จไปหาฤาษี ฤาษีก็ถวาย ผลไทรสุกเสวยอีกแต่ผลไทรสุกได้กลายเป็นรสขม พระราชาจึงถ่มทิ้งเสียแล้วก็ตรัสว่า ผลไทรนี้มีรสขม ฤาษีจึงถวายพระพรว่าเห็นจะเป็นด้วยพระราชาทรงประพฤติโดยไม่ชอบธรรม โคทั้งหลายข้ามแม่น้ำต้องไปตามนายฝูง ถ้าโคนายฝูงนำหน้าว่ายน้ำคดไป โคทั้งหลายก็ย่อมว่ายน้ำคดตามไปฉันใด ในหมู่มนุษย์ก็ฉันนั้น ผู้ใดได้รับสมบัติให้เป็นใหญ่ประพฤติไม่ชอบธรรม ประชาชนทั้งหลายก็พลอยประพฤติไม่ชอบธรรมด้วย เมื่อโคทั้งหลายข้ามแม่น้ำอยู่เมื่อโคนายฝูงข้ามแม่น้ำตรงไป โคลูกฝูงก็จะว่ายตรงไปเช่นกัน เมื่อผู้ใด รับให้เป็นใหญ่ประพฤติชอบธรรม ประชาชนทั้งหลายก็พลอยประพฤติชอบธรรมด้วย เมื่อพระราชาได้ทรงสดับก็แจ้งให้ทราบว่าพระองค์เป็นพระราชาและได้บอกด้วยว่าพระองค์เองเป็นผู้ทำให้ผลไม้ มีรสหวานและขมต่อไปจะทำให้ผลไม้สุกมีรสหวานตามเดิม ตรัสดังนี้แล้วก็เสด็จกลับคืนพระนคร ดำรงราชสมบัติโดยชอบธรรม บำรุงประเทศของพระองค์ให้มีความสุขดังการก่อน มาชาติสุดท้ายพระเจ้าพาราสีก็ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ส่วนฤาษีก็ได้มาเกิดเป็น พระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าผู้ใหญ่ ควรทำความดีให้เด็กเห็น เพราะเด็กจะได้ปฏิบัติตาม